กราบสวัสดีคณาจารย์ทุกท่านนะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่ NJ Spelling Bee 2009 Champ of the Year ครับ
เพราะภาษาอังกฤษเป็นปัจจัยสำคัญในการเพิ่มวิสัยทัศน์และพัฒนาบุคลากรของชาติ ให้มีทักษะการสื่อสารทัดเทียมกับนานาประเทศ NJ Magazine นิตยสารภาษาอังกฤษสำหรับเยาวชน
เริ่ม Instinct
ในเครือบริษัท Nation Multimedia Group จำกัดมหาชน
INSTINCT STINCT
ได้จัดการแข่งขันการสะกดคำภาษาอังกฤษ
NSTINCT.
ชิงแชมป์แห่งประเทศไทย หรือที่เป็นที่รู้จักกันดีในนามว่า
พัฒนาความสามารถของเยาวชนไทย
NJ Spelling Bee มาเป็นระยะเวลากว่า 13 ปีแล้วนั้น โดยมีรางวัลเกียรติยศเป็นถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมทุนการศึกษาเรียนภาษาอังกฤษ ณ Eltham College เมลเบิร์น ออสเตรเลีย สำหรับรองอันดับ 1-4 และอาจารย์ที่ปรึกษาในปีนี้จะได้แพ็กเกจไปประเทศเกาหลีเป็นเวลา 5 วัน 3 คืน การแข่งขันสะกดคำภาษาอังกฤษ NJ Spelling Bee จัดทำขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อต้องการเปิดโอกาสให้เยาวชน ได้ใช้ความสามารถของตนที่มีอยู่ในด้านทักษะภาษาอังกฤษ ได้มีเวทีแสดงออก รวมถึงใช้ความสามารถนำไปสู่การได้เปิดโลกทัศน์ในการไปเรียนภาษาอังกฤษที่ต่างประเทศ และยังรวมถึงการกระชับความสัมพันธ์ ระหว่างคุณครูกับลูกศิษย์ให้ได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ความรู้และประสบการณ์ และเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนทั่วประเทศได้มีส่วนร่วมมากที่สุด จึงได้มีการปรับการแข่งขันรอบแรก ให้เป็นการสอบออนไลน์ ผ่านทางเว็บไซต์ 247friend.net พร้อมกันทั่วประเทศ เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เพื่อคัดเลือกน้องๆ ที่ได้คะแนนสูงสุดจำนวน 500 คน เพื่อเข้าแข่งขันรอบคัดเลือกประจำภาค โดยมีศูนย์กลางการแข่งขันอยู่ที่เชียงใหม่สำหรับภาคเหนือ ตรังสำหรับภาคใต้ ขอนแก่นสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และกรุงเทพสำหรับภาคกลางและภาคตะวันออก สำหรับน้องๆที่ได้คะแนนสูงสุดจำนวน 25 คนในแต่ละภาค จะต้องเดินทางมาแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่กรุงเทพ ในวันเสาร์ที่ 27 พฤศจิกายนนี้ น้องๆ สามารถติดตามข่าวสารกิจกรรม และประมวลภาพการแข่งขันตลอดปี พร้อมร่วมแสดงความคิดเห็นกับเราได้ทางเว็บไซต์ facebook.com/njmagazine หรือ twitter.com/nj นะจ๊ะ และขอแนะนำเว็บไซต์น้องใหม่ที่จะตอบโจทย์ให้น้องๆ ได้ร่วมกิจกรรม NJ Spelling Bee ได้อย่างเต็มรูปแบบ ที่เว็บไซต์ njspellingbee.net ชุมชนออนไลน์ใหม่ให้น้องๆ ได้ฝึกฝน ทักษะการสะกดคำผ่านเกมออนไลน์ทุกวัน
รองชนะเลิศอันดับ 2 นะครับที่ได้ที่
แล้วปีนี้ใครจะเป็นคนที่สะกดคำภาษาอังกฤษที่เก่งที่สุดในประเทศไทย อย่าลืมมาช่วยกันติดตามชมกันตั้งแต่การแข่งขันรอบประจำภาค ได้ทางรายการ Your TV ช่อง Mango TV ทุกวันศุกร์เวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาที และติดตามรายการ iTeen ทางช่อง 5 ทุกวันเสาร์ 16 นาฬิกา 30 นาทีถึง 17 นาฬิกา
คือ Champ of the Year ครับจะพูดอะไรถึงพ่อแม่ที่กำลังมาดูการถ่ายทอดสดนี้อยู่ไหมครับ
อาจารย์ได้ไปเมืองนอกเลยครับ
อาจารย์ได้ไปเมืองนอก ดูดิ ความภาคภูมิใจคือตัวเขาเองเนี่ย บอกว่าไม่ได้หมายหรอกว่าตัวเองได้ไปอาจารย์ได้ไปเมืองนอก โอ้โห สุดยอดนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้ง Champ of the Year NJ Spelling Bee 2009